ควายชลบุรีจะมีลักษณะเปรียวสูง สูงขาแข้งยาวอ่ะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราถูกคัดโดยการวิ่งวิ่งควายที่ชลบุรี ในขณะที่ควายทางใต้ มันจะมีลักษณะแตกต่างกัน เพราะดูถูกคัดโดยพันธุกรรม ถูกคัดโดยลักษณะวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่อะนะคะ มันเลยทำให้ลักษณะแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เด่นชัดควายชลบุรีจะสูงขายาว ตัวเมียนะคะ ตัวเมียรุ่นใหญ่นี้น่าจะมีลูกทุกเกือบทุกตัวแล้วอะนะคะ อ้อมเด็กเด็กอะ งานอยู่ เด็กอาจารย์อ้อมทานข้าว ได้ได้เผื่อเผื่อ
เดี๋ยวเราแข่งจิ๋วใหญ่รอบสุดท้ายหมดแล้วนะครับก็เราจะดำเนินการล้วงลูกรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับ ธนวัฒน์เดี๋ยวมาดูแลล้วงลูกรอบชิงชนะเลิศให้ด้วยนะครับ ธนวัฒน์แซ่โง่นะครับ เราดำเนินการมาถึงรุ่นจิ๋วใหญ่รอบแรกนะครับ ลง
ครับที่อยู่ในสนามการประกวดตอนนี้นะครับเป็นการประกวด
อย่างเดี๋ยวอีกสักพักนึง รุ่นจิ๋วใหญ่หมดแล้วเดี๋ยวจะเริ่มล้วงรุ่นเอกไข่แดง
ควายพื้นบ้าน
ครับ
ชลบุรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพศเมีย
ล้วงใหม่
ฟันแท้ สามถึงสี่ คู่ก็ถือเป็นรุ่นใหญ่ที่สุด
รอบชิงชนะเลิศเราล้วงลูกใหม่หมดเลยนะครับเราจะล้วงลูกใหม่
นะครับ ของสายชลบุรีซึ่งมีการประกวดในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวก็ท่านเจ้าของรางวัลก็มาดูการล้วงลูกใหม่นะครับ
เท่าที่เห็นนี่ตอนนี้มีควายเข้าประกวดทั้งหมด เก้า ตัว
เดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกทีนึง
โอ้ตัวดูตัวแล้วนะครับใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นที่น่าหนักใจแทน
ทำเวลาไว้ นะกระติกหนึ่งพอครับ
คณะกรรมการ นะครับ นี่กรรมการกำลังสามท่านกำลังพินิจพิจารณาดูนะครับ
เอามันบอกแล้วด้วยนะกำนัน บอกเอาน้ำแข็งอ่ะ
อย่างที่นำเรียนนะครับคนจูงควายทุกคนนะครับที่จูงควายเก้าตัวนะครับถ้ากรรมการเดินไปดูควายของท่านตรงจุดไหนท่านต้องจัดท่าให้ดีที่สุดนะครับ บางทีควายท่านอยู่ในท่าที่
รู้บอกน้ำแข็งตั้งแต่กินกับเรา
เป็นข้อเสียเปรียบ นะครับเช่นขาเนี่ยครับบางตัวเห็นไหมครับขาหลังมันยืนไม่เสมอกันนะครับจัดท่าดีๆนะครับ พออยู่ในท่าที่เสียเปรียบเนี่ยกรรมการเดินผ่านไปปุ๊บเขาจะให้คะแนนขาเนี่ยท่านอาจจะถูกลดคะแนนลงไปเลยเพราะฉะนั้นจ้องกรรมการดีๆครับ
กำลังจะมานะครับ
กรรมการเดินไปดูลักษณะตรงไหน นะครับจัดท่าของควายของท่านให้อยู่ในท่าที่สง่า ผ่าเผยที่สุดนะครับ ผมดูแล้วนี่โอ้ตัวใหญ่ๆทุกตัวนะครับในเก้าตัวนี้นะครับมองจากบนเวทีนี่ สวยๆทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นกรรมการต้องพินิจพิจารณาโดยความละเอียดรอบคอบเลยนะครับทั้งสามท่าน ผมมองจากบนเวทีแล้วทั้งเก้าตัวนี้นะครับก็มีลักษณะภายนอก ตรงตามลักษณะของกระบือปักไทยนะครับที่เคยนำเรียนไปแล้วคือว่า ตาแต้มแก้มจ้ำบางตัวอาจจะไม่ชัดนะครับจางๆก็ยังถือว่ามีนะครับ ตาแต้มก็คือบริเวณหัวตา นะครับจะมีจุดขาวอยู่สองจุดนะตาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แก้มจ้ำคือบริเวณแก้มเห็นไหมครับทุกตัวเลยจะมีจุดสีขาวเล็กๆอยู่นะครับบางตัวก็ชัดเจนมากบางตัวก็จะเห็นลางๆก็ถือว่ายังมีนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ นะครับ
เป็นไงครับมาแล้วนะครับมาแล้ว สวยงาม
ตัดสินออกมาเลยนะครับรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้านะครับก็คืออันดับหนึ่ง สอง สามและชมเชยสองรางวัลนะครับผมจะประกาศจากชมเชย ขึ้นไปหารางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลชมเชยลำดับที่สอง หรือที่ห้าในการแข่งขันรอบนี้นะครับได้แก่ควายหมายเลข หมายเลขสามครับ ควายหมายเลขสามได้ที่ห้านะครับ เลขสามยกมือหน่อยครับโอเคครับ ชมเชยลำดับที่หนึ่งหรือลำดับที่สี่ของวันนี้นะครับได้แก่ควายหมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าครับได้ชมเชยลำดับหนึ่งนะครับหรือที่สี่นะครับ อันดับที่สามครับ อันดับที่สามได้แก่ควายหมายเลข หมายเลขหนึ่งครับได้ลำดับสามครับ นะครับ แล้วผม ลำดับที่สองครับรองชนะเลิศนะครับลำดับที่สอง ควายชนะลำดับที่สองของการประกวดวันนี้นะครับได้ควายหมายเลขหมายเลขสี่ครับ ครับได้ที่สองนะครับและควายหมายเลขสองได้อันดับหนึ่งครับ
เพราะมันสวยกว่าเพื่อนแล้ว
เชิญ อ่าเชิญให้คุณสุพจน์ศรีสร้อยอธิบายนิดนึงนะครับ
ครับก็เข้าอัตลักษณ์ควายชลบุรีทุกตัวเลยนะครับที่เขาที่ที่อยู่ในเวทีตอนนี้นะครับแต่ณวันนี้ ทั้งความสดทั้งความแล้วก็เห็น เห็นภาพที่ชัดเจนทั้งทั้งที่ให้ลูกนะครับบางตัวที่
ครับเบอร์สองสละสิทธิ์นะครับ เบอร์สองสละสิทธิ์นะครับ
ที่ได้คะแนนอ่อนลงไปนี่เพราะว่าเพราะว่า
ครับขึ้นมาเบอร์สองสละสิทธิ์นะครับ
บางตัวก็ กำลังท้องก็เลยทำให้ยืนยืนลักษณะ หลังไม่ค่อยตรงนะครับก็เลยโดนตัดคะแนนไปนิดนึงนะครับก็ก็ไม่เสียหายเพราะว่าถ้าเขาคลอดลูกแล้วหลังก็จะกลับมาตรงอยู่ดีนะครับ
เวลานี้เบอร์สองสละสิทธิ์เหลือสามตัวนะครับเหลือเบอร์สิบสองเบอร์ห้าเบอร์หกนะครับ
ส่วนระหว่างที่หนึ่งกับที่สองนี่นะครับอ่ะขยับมาหันหันหน้าประชันกันหน่อยนะครับอ่ะสองตัวนี้นะครับ สองตัวหันหน้าไปทางทางนี้ก็ได้อ่ะครับก็ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับสองตัวนี้ขออธิบายนิดนึงนะครับ สองตัวนี้นะครับ โอกาสได้เปรียบเสียเปรียบกันน้อยมากนะครับแต่ดูแล้วนะครับ
ผิวใหญ่นะครับเราเหลืออีกสองรอบนะครับเหลืออีกสองรอบนะครับตอนนี้มารอบหน้า
ด้วยวงเขานะครับที่สวยงาม นะครับก็ก็ตัวนี้ก็ได้เปรียบนิดนึงจมูกโด่งนะครับก็ได้ก็ได้
รอบนี้สละสิทธิ์ไปหนึ่งตัวนะครับเบอร์สองนะครับสละสิทธิ์ไปนะครับ
อัตลักษณ์ควายไทยอยู่ทั้งสองอย่างและที่สำคัญลูกลูกให้ลักษณะลูกที่ถ่ายทอดพันธุกรรมที่ดีนะครับก็เป็นอนาคตของ
เอออยู่ที่ผมผู้ปกครองมารับนะ
การพัฒนาควายของประเทศไทยนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ
ผู้ปกครองอื่นไม่ต้องมารับนะครับนะไม่ต้องมารับนะ
ตัวนี้ต้องไปแก้เขา
ครับต่อไปเป็นการมอบรางวัลนะครับ รางวัลชมเชยนะครับหรือลำดับที่ห้าวันนี้นะครับได้แก่ควายหมายเลขสาม
โอเค
ใครมีข้อมูลของ ควายไหมครับ ควายหมายเลขสามชื่อสวยนะครับฟันสามคู่เจ้าของคือคุณเกียรติจากชลบุรีครับมาจากคลองกิวเอ้ยโทษโทษ อ่าใช่ครับ ใช่หรือเปล่า โอเค นี่ได้รางวัลลำดับที่ห้าหรือชมเชยลำดับสองนะครับตัวต่อไปก็คือชมเชยลำดับที่หนึ่งก็คือลำดับที่สี่นะครับควายชื่อเปรี้ยวนะครับนี่ฟันแท้สามคู่ของคุณรุ่งโรจน์จากชลบุรีเหมือนกันครับนี่มาจากบ้านบึงนะครับเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นบ้านบึง ครับรางวัลที่สาม อันดับที่สามนะครับควายหมายเลขหนึ่งนะครับชื่อปิ่นฟันสามคู่เหมือนกันนะครับ ชลบุรี
ตอนนี้มันอายุเยอะกว่า เขาดีกว่า
ครับตัวต่อไปรางวัลลำดับที่สองนะครับ รองชนะเลิศนะครับก็คือลำดับที่สองได้แก่ควายชื่อบัวงามฟันสามคู่ครับของคุณบอสชลบุรีมาจากบ้านบึงครับควายเจ้าถิ่นอยู่แล้วครับบ้านบึง ครับและสุดท้ายนะครับชนะเลิศของวันนี้นะครับประเภทพื้นบ้านสายพันธุ์ชลบุรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพศเมียนะครับ ฟันแท้ สองถึงสาม คู่ก็คือรุ่นใหญ่ที่สุดของวันนี้นะครับ และที่หนึ่งคือควายชื่ออุ้มครับของ เสียตู่ใช่ไหม <laughs> น้องเขาเขียน เสียทู่โอเคครับเสียทู่ พ่อคือเจ้าหลานชลบุรีแม่ชื่ออ้ำครับ เสียทู่โอเคครับ ควายชื่ออุ้มนะครับได้ลำดับหนึ่งของรุ่นนี้ไปครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายของสายชลบุรีครับ ขอเชิญ